สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
Bangyai English Village
ที่เนี่ยเขาเป็นศูนย์การเรียนรู้นอกห้องเรียนนะครับนะคุณ วันนี้ที่แม่พามา คุณครูเขาจะพูดแต่ภาษาอังกฤษกับลูกนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะคุณอายุเท่านี้เขาจะเล่นกิจกรรมอะไรได้บ้าง ไปดูกันเลย
นะคุณครับ เพื่อนเยอะไหมครับลูก
เยอะไหม
ไหนนะคุณโชว์เรือนะคุณสิลูก
อ่ะให้พี่บีมดู
Show your boat. โอเค
Sit down, sit down. Yeah. Bye to your boat.
Bye bye เร็ว
Say bye bye to your boat.
ใส่ชูชีพก่อนเร็ว
จะพาไปนั่งเรือ
นะคุณเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันนะ
ไปนั่งเรือ
One more.
Agree, have a seat here.
สนุกไหมคะ นะคุณขอบคุณ
My God, crocodile attack. Nakhun, stand up, stand up, stand up. Up, up.
Turn around, turn around. Okay, go. Careful now. Yay! High five! Very good. Great job. Very good, very good. Okay, hold it, hold it, hold it. Okay, go.
ดูไม้ด้วยนะเดินตามด้วยนะ
มาจับหลังอยู่ไม่ตก
ป๊าป๊าเดินตามมาอยู่ ทีละขั้น โอ้มีไดโนเสาร์ horse มา
เราจะไปดูทางเองเฮ้ยไปดูทาง
ไหนล่ะ butterfly มีอะไรอีก
ฮิปโป
ฮิปโปโปเตมัส
เฮ้ยมีอะไร
อะไรอะ
โก้
ฟลามิงโก
เฮ้ย
เนี่ยค่ะที่นี่เขาก็เอารูปสัตว์มาติดตามราวสะพานเอาไว้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้สัตว์ต่างๆ
เฮ้ย Say thank you. Say thank you.
Touch it, baby. Be careful, baby. Here. In the back, here. Yay! How about the there? And then the other one.
One more, please.
Thank you, teacher. Okay.
Okay, one more, please.
Okay.
และที่นี่นะคะ ตอนกลางวันเขาจะมีอาหารเด็กให้ด้วย 1 มื้อ เพราะว่าเราจองแบบเต็มวันมา ถ้าใครไม่อยากเอาเต็มวัน เขาก็จะมีแบบประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ มีรอบ 10 โมง ถึงเที่ยงครึ่ง แล้วก็รอบบ่ายโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงครึ่ง แต่วันศุกร์เขาจะมีพิเศษ เลิกถึง5โมงครึ่งเลยค่ะ แล้วในเนี้ยเขาก็จะเป็นคาเฟ่ มีคาเฟ่ให้ผู้ปกครองนั่งได้ด้วย มีชากาแฟแล้วก็มีอาหาร ให้สั่งได้เลย ก็สะดวกสบายมากเป็นห้องแอร์ อร่อยไหมคะ วันนี้นะคุณได้กินก็เป็นข้าวผัดไข่ไส้กรอก กินข้าวด้วยลูก กินข้าวเองนะ
One more step.
Okay, very good.
Yeah.
Hold with your two hands.
Hold.
Up, up, step up.
Hold.
Okay. It's okay, it's okay. Two hands, two hands with the rope, two hands. Okay, then ready to jump. Go. 1, 2, 3, go jump.
จ๊ะ
Oh!
Okay, Nakhun, you have to count 1 to 10, okay?
Count 1 to 10, baby.
2.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
ดังๆลูก
8, 9, 10. Very good.
Very good. Okay, let's go to the
Okay, let's go to the pledge.
To the plant, to the plant.
Oh.
Yeah, very good. Good job, Nakhun.
Okay. Hold with two hands, baby. 1, 2,
ดังๆลูก
3, 4,
ดังๆลูก
5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Okay, thank you, teacher.
Thank you ไปเลยตาม teacher ไปเลย
จะไปไหน
นี่ไง เหมือนที่เราเล่นสนามหญ้าอะ
Go down backward.
นี่ทุกคน
Okay, very good.
Okay.
Look, look. Wow. Okay. One more, one more, one more, one more.
Teacher is here, don't worry.
Step up.
One more.
Very good.
There.
Go, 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 go.
Go, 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 go.
Sa paa niya, kunin niyo yung paa sa niya ibibigay.
Alam na, ayan na. Kaya niya yan. Oh.
There, baby, there. Yep.
Okay, go.
Okay. Yay! Oh! <laughs> Okay.
Okay.
Okay, very good. Let's go get one nine. Here.
Okay. Go up, up, step up, step up.
1 9. 1 9. Here, baby. Get down here.
Okay, one more step.
Okay, thank you, teacher. Thank you, teacher. Okay, very good.
Go, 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 go. Running.
ไอ้ตรงนี้ตามไอ้อะ
มาแล้วครับ
Go one more teacher, okay?
ไปเลย อุ๊ยไม่เป็นไรลูกลุกครับลุกครับลูกไม่เป็นไรลูก
ลุกเองได้ไหม
ลุกเองครับ
ลุกเองได้ไหม
แม่รอเราคุณด้วย
ได้ครับเดินดีๆนะ แม่บอกแล้วว่าให้ทำไงให้กอดอกป่ะ
Right? Ahead.
Good job.
Be alert. And
Catch the ball. Yeah, very good.
okay, let's get ready. Music, please.
Woo! Yeah. Woo! Wow. Okay.
And put your hands on your lap. Put your hands on your lap and close your eyes.
What do you say? Fly. Very good. Hold siya.
Goodbye, kids. Goodbye, everyone. Thank you for coming today. And see you again next time.
Bye bye. Bye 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 bye.
Bye-bye.
Yeah.
วันนี้เราก็ทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่านะคุณง่วงนอนแล้ว ยังไม่3:30เลยแต่ว่าเรากลับก่อน ที่จริงเขามีสวนน้ำอีกนะคะ แต่ไหวไหมลูก ไหวไหมครับ กินนมจะนอนแล้ว ไม่ไหวแล้ว ครั้งหน้าถ้าเรามีโอกาสเราจะมาเล่นต่อนะคะ ที่นี่นะคะ teacher เขาดีนะ เพราะว่าเขาใจเย็นมากนะคุณตอนแรกเขาเขินมากนะ เขาก็พานะคุณไปเล่นนู่นเล่นนี่ให้คลายความกังวลให้รู้สึกสบายใจเป็นกันเองมาก ที่นี่แนะนำเลย เด็กๆควรมา ไปเดี๋ยวเราลากันแค่นี้นะ ไปครับนะคุณบ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย